ก็
โดนเลยไหม
ลงเลย โอ้โหลงโคตรเท่ดูดิโอ้สเก็ตโอ้โหโอ้โหกระเป๋าโอ้โอ้โอ้
โอ้กระเป๋าโอ้โห เอฟเฟกต์กูยังเท่
โอ้ โอ้ ฮึบ ก็ไปกันเลยครับน้องๆเปิดโลกไป
หลังต้นไม้ใช่ไหมวะ
ไอ้เหี้ย
คนอยู่หลังต้นอ้าว
ข้างหน้าข้างหน้า
เราจะมารีวิวเฟิร์สอัพกันเลยนะโอ้ก็แรงมากเลยนะแต่ก็ดีด
มันอยู่ตรงไหน
นี่มึง
ตายหรอ
ลูกศรดิพูดว่าเป็นศัตรูทำไมเราก็ยิงไปหนึ่งนัด
อะไรของมึง
นี่คืออะไรวะ
มันคือรถไง
ใครขับรถมา
มอไซค์
ยิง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  ยิง
ยิงไม่โดน
เฮ้ยเข้าหัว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  ไหนวะไหนวะเฮ้ยมันอยู่ในวอ
นี่ไงมันอยู่ในอว
มันอยู่ในเอ้า
เอาแตก
มาดิ
ลงไปชุบไปเนี่ย
โอ้โห
โอเค เพื่อนไม่ทันหรอกมันเจาะอยู่แล้วล่ะ
ดีดีดีสามตัว
กลัวเหรอ
ลัด
มามันช้าแล้วเนี่ย
ไหนวะ
มันจะตายแล้วมันจะตาย
ตุ้มตุ้มตุ้มอ้าว ตุ้มตุ้มกระทะโอ้
มันมี
my god โอ้คิงสวย
ตีซ้อนตีซ้อน
คิงกู กูก่อนกูก่อน กูก่อนมันล้มแล้วไอ้วอไอ้วอไอ้วอ
ไม่มีใช้เมื่อกี้นะมันมีตัวตีซ้อนไอ้ ร้อยแล้ว
อ้าว อ้าวกูโดน
อ้าวตาย
อ้าวกูโดน
ซ้อน
มันอยู่ไหน
ข้างหน้ามึงข้างหลังด้วย
เออ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเราแล้วผม BBK Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเอ่อ ลงแรงนะครับผมเอ่อโกสองนะครับผม แรงสี่วีสี่ผมจะไต่ผมไต่ขึ้นเร็วอีกแล้วนะน้องๆแต่แรงธรรมดาผมยังโกสองนะครับก็ จะไปเอ่อดูซิว่าแรงโกตอนนี้มันโหดขนาดไหนนะครับผมก็ไปเลยครับ
บอลนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งรีแรงมานะครับน้องๆก็ไปเลยครับ
กูแพ้เอง ขึ้นไปแพ้แล้วตอนนี้
ก็ตอนนี้นะผมเราก็มาอยู่กันในเอ่อเอ่อเอ่อหน้ารอแล้วโอ้โหโคตรเท่เลยเฮ้ย
ไม่ได้เข้ามาเป็นปี
ใครวางวะ
ไม่ได้เข้ามานะเอ้ยได้เพชรหนึ่งได้หนึ่งเพชร
คนรวยคนรวย
ได้หนึ่งเพชรหนึ่งเพชร
จรชนคน
เออเฮ้ยได้สิบบาทนะน้องๆ
จรชนคนโปโลมันจะ
เฮ้ยหนึ่งเพชร
ไปไปหนึ่งเพชร
มาตอนไหนวะเฮ้ยฟังก่อนจรชนคนโปโลมันจะมาตอนไหนวะ
จะรู้ไหมล่ะครับน้องๆ
อะไรวะ คืออะไรวะ
ก็ซีรีส์ไงมันจะมา
โอ้โคตรแหลกเลย โอ้ก็คือแบบมันเปลี่ยนใหม่โคตรเท่เลยนะครับน้องๆโอ้โหโคตรเท่เลยโอ้
เอกับฟรีไฟน่ะ
my god
คืออีกเพศหนึ่งวะ
อยากได้ซองควงวะ
ควงซอง
อยากได้ควง
คอง
ของ
ซอง
ซวง
สวง
คองซวงควงซอง
คองซวง
ไปห้าสิบบาท
เราก็เปิดตาลาสังหารไปครับผมก็
เอากูไม่
เรียบร้อย
โดนอะไรอยู่วะ
เอากูไม่มีวะ
เราก็จะมาลงเอ่อลงลงลง
หาตรงนี้เลยไหม
ลงลง
เอ้ยกูสั่น
เอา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 ลงไฟฟ้าดีกว่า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 
ไฟฟ้า ขอ safe ๆแล้วกันนะ
ขอ safe ละกัน ข้าฟาโก้มาวะ
กลัวมากลัวมากลัวมา
อะไรกูไม่มี
ก็
กูไม่มีงบ
โดนเลยไหม
ลงเลย โอ้โหลงโคตรเท่ดูดิโอ้สเก็ตโอ้โหโอ้โหกระเป๋าโอ้โอ้โอ้
โอ้กระเป๋าโอ้โห เอฟเฟกต์กูยังเท่
โอ้ โอ้ โอ้
กูธรรมดามากเลยกูหรือว่ากูใช้ธรรมดา
อย่างไร อย่างไร
เอฟเฟกต์กูเจ๋งเจ๋ว
ธรรมดา เอเปกอะไร
โอ้ my god โอ้ my god
กูไม่เห็นใครเลยแล้วกูไม่
ถึงไหมวะ แมวผมก็เท่มากเลยนะน้อง
แล้วมีตาลาสังหาร
วิ่งเอาเว้ย
ๆได้วิ่ง
ถึงไหมถึงถึงถึงอยู่ถึง
น่าน่าจะถึงนะ ฮึบ ก็ไปกันเลยครับน้องๆเปิดอโลกไป
เอล็อกเอล็อก
เออเอล็อกเอเอเอล็อกเอล็อก อะไรมึงชื่ออะไรวะเนี่ย กระเป๋าโคตรเท่
กูเรียกกูเรียกว่าอาโล แค่กูเรียกว่าอาโล
แค่มันแย่งของฟาร์ม
ก็ได้ เอ พี ได้ พี
เอา เอ็มสี่ของทองว่ะ
พีเก้าศูนย์มาแล้วหมดแล้วก็ เอ เค แล้วก็ M อะไรวะน่ะ
เอ็ม สิบสี่ของทอง
M M M สิบสี่
ของทองได้เราก็ได้ละ
ได้ปืนลูด
ปืนหลุดงั้นเหรอ เออผมก็จะมาเล่นเออ snipe นะผมผมก็เออไม่ไม่เคยเล่นเลยนะ
ทำไมเอเคมันเยอะยังวะ
มันนานว่าจะเห็นกว่าจะเห็นคนเนี่ย
ไม่รู้สินะเฮ้ย
เฮ้ย
ลูกซองน้องๆ
เฮ้ยซองยาวซองยาว
ผมก็ได้ลูกซองเอ่อ
ซองยาวเว้ย
ลูกลูกซองไฟเอ่อ
ซองยาวอะไรของมึง
ซองยาวอ่ะ
ผมก็ได้ลูกซองไฟเช่ามานะครับน้องเออก็
ต้องการกระเป๋า
ก็จะมา cast ให้ดูเลย
กูเห็นมึงถือมานานมากแล้วนะตั้งแต่แคสแรกนะ
กูต้องการกระเป๋า
คิงเช่าตลอดชีวิต
มึงสู้ลูก
สุดจัดว่ะ
มึงชูลูกชองลูก
จุกชองจุกชอง
มึงสู้อะไรลูกซองเรดไอไหมหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
ซองเน็ตไอมันจะสู้ลูกซองไฟได้หรอครับน้อง
ปลอดภัย
ได้ดิทำไมจะไม่ได้
ๆกระเป๋ากูเป็นโคตรเท่เลยกระเป๋าโอ้
มึงสู้ลูกซองไฟกูได้มั้ยนะ
my god
ลองไฟเคของมึงอะซองไฟเคเก๋
ซองไฟเบื่อ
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 เอาก็เปิดอารมณ์
อารมณ์ไหนว่าสิเอหรอ
เออกูเรียกว่าอารมณ์นะ
เรียกอารมณ์
เฮ้ยมีชิปไปเก็บด้วยวะ
ชิปอะไรก็มีเกมไม่เก็บน้ำไม่ใช่
อะไร
ชิปฟ้าชิปหาย
เหรอ มันกำลังรู้เหรอมันกำลังรู้เหรอ
เออ
เฮ้ยชิบหายไปไหนวะ
กูเก็บไป
โอ้ skin เต็มละโอ้ my god สายฟรีนะน้องผมไม่เคยเติม Free Fire แล้วเอออันนี้ลูกซองไฟก็สิบบาท
จริงเนี่ย
รอรอ airdrop สิบบาทมาแล้วผมแล้วก็เปิดได้ถาวรนะ
ตอนนั้นไม่มี airdrop สิบบาทไง
อืมตอนตอนนี้ไม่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 เริ่มเริ่มเห็นแล้วนะครับผม
ไม่มีละกูยังไม่เคยได้เลย
หายไปแล้วหายไปแล้ว
น่าจะไม่มีแหละอืม เราก็จะไปเออที่ไหนต่อกันเลย
กูยังไม่มีเกาะเลย
เราจะไปไหนกันเอ่ย
เออกูยังไม่มีกระเป๋าเลย
เราจะไปพีคเลยไหม
นี่ไงเกาะหนึ่งนี่ไงเนี่ย
กูเอากูได้แล้วเก็บได้เมื่อกี้ก่อนหนึ่งอ่ะ
อ้าว โอ้ยกูเจอชิปแล้วกูเจอชิป
ชิบหาย
ชิป
หาย
นี่นะน้องๆเก็บไปเอ่อใช้ในกิจกรรมสามปี Free Fire Free Fire
ไอวอล ไอวอลมีกี่ก้อนละ ไอวอลตาย
Free Fire
ไฟเออ มีไฟเออ
ไอวอล
Free Fire นะครับน้องๆ
ไอวอลมีกี่ก้อนละ
ไอวอลก็มีอยู่เอ่อหนึ่งก้อน
ไอแบงค์มีกี่ก้อน
กูไม่มี
เอาในกูก็ได้เนี่ยกูมีสาม
เฮ้ยลูกซองกระสุนต้องการกระสุน
ฟาดหัวไปดิ
โอเคเราก็จะขึ้นเอ่อโพชิโนะกันเลยนะผมก็
ไปโพชิโน่ก่อนเราเราวิ่งมาทางนี้
ไปเลยครับ อ้าวไปไหน
กูนึกว่าจะไปเกาะแก้ว
ก็วงไงวงไงวงอยู่นี่พอดี
กูคิดว่าจะไปเกาะแก้ว
วงที่โพชิโนะพอดี
เพราะเกาะแก้วมีของฝาก
เฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์โอ้ my god
เดี๋ยวกูขับเองมึงเป็นสกิน
ชิป
ใครๆก็มี
ชิ ปอะ
ชีพอะไร
ชิปหายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยอาร์กว่าปืนใหม่ว่ะเฮ้ยผมก็จะมารีวิวอาร์คนะครับ
ที่จริง
ไม่ดีกว่า
ปืนไม่ค่อยดีนะกูว่านัดละสิบเอง
ไม่ดีกว่า
เออปืน
ปืนอาร์ค
ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมก็จะมาเออขับมอเตอร์ไซค์กันเลยนะผมก็ขับไปเลยนะครับน้องๆมอเตอร์ไซค์ก็ skin ฟรีนะครับน้อง <laughs> skin กูฟรีทุกอย่างอะมึงดูของฟรีกูดิ ก็เท่
ยิงมันไม่มันเฮ้ยคน
เฮ้ยกูโดนยิงโดนยิง
ที่ไหนที่ไหน ทิศทิศทิศ
มันมัน บอท เหรอวะ
อ๋อบอทมึงยิงเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
คนคนก้อน
คนคน
ไอ้วอลกูอยู่ไหนเอาไอ้วอลหักเอ้าคิงกูเออไอ้วอลกูบัก
แล้วหลังแล้วหลังแล้ว หลังต้นไม้ใช่ไหมวะ
ไอ้เหี้ยคน
คนอยู่หลังต้นเอ้า อะไรอะครับ
สองตัว
ตรงไหนตรงไหนที่ไหน
น้องๆโอ้ เอ่อเอ่อทิศเอ่อสองร้อยยี่สิบห้าตรงหินข้างล่างตรงหิน
มันอยู่มันอยู่ตรงหิน
ข้างล่างเหรอ
ข้างบนข้างบน
หินเดียวน่ะ หินเดียว
ข้างบนมีด้วยข้างบน
ข้างบนก็มีไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูวิ่งมาตรงนี้ก่อน
ไปก่อนไปก่อน
ไอ้บ้าไปใต้วะใกล้รถมันเลยบักหายไปเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออเปลี่ยนใจแล้วดีกว่าเราจะมาเออรีวิวอักเลยดีกว่านะน้องๆเปลี่ยนใจเลยดีกว่านะน้องๆเอออันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่การหนีนะครับเรือเรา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 แค่มาตั้งหลักนิดนึง
ที่คนหายเว้ย
ถอยมาตั้งหลัก
ไม่กูไม่เห็นมันเลยกูไม่มีสโคปกูไม่เห็นมัน
ถอย ถอยมาตั้งหลักเดี๋ยวน้อง ไอ้แบงก์ก็ หายไปจากโลกนี้แล้วนะครับโอ้
ตายจ้าโลลาโลไปละ
my god เออ
เฮ้ยหมวกสองจ้า
อย่านะไม่มีระเบิด
มึงไม่หิวยาเหรอ
ไม่ ยามีสองกล่อง สองกล่อง
เฮ้ยกูมีอยู่ห้า
ทำไมแรงโกนโหดจังวะ
เดี๋ยวมันก็ตายอ่ะ
เฮ้ยชิปเราเจอชิปนะครับน้องๆแล้วก็กระเป๋าสอง
ชิป กูได้เกาะสามเว้ย
โอ้ my god เอ้ยเก็บเสียงอ้าวอักใส่เก็บเสียงได้ด้วยนะครับน้องๆเนี่ยก็จะใส่ได้ประมาณนี้เลยนะอักก็จะมีกระสุนในประมาณ
กูว่าเขาน่าจะรู้นะ มีสโคปไหมบัส
ไม่
กูยังใช้จับมือหนึ่งอยู่เลย
อู้อักใช้ใส่กระสุนได้สามสิบห้านัดเลยนะครับผมน้อง ปุ้ม
คนเหรอ
ไม่
อ่ะ
เดี๋ยวก็ตาย
มึงหิวยาไหมกูว่ามึงหิวยาไหม
เฮ้ยเราก็ได้ขาตั้งคู่มาแล้วนะครับน้องๆเราก็จะเออวิ่งวิ่งฮิวดีกว่า
อ้าวยากูมีมีสามกล่องนี่หว่า
วิ่งฮิวดีกว่านะครับ แล้วก็จะไปไหนต่อดีเอ่ยฮัลโหล
กูว่าควรฟาร์มไหม
ฟาร์มไหน
กูไม่มียาเลยเนี่ย
ยาก็มีสองกระหล่องเฮ้ยเราไปฟังข้างล่างดีกว่าเราไปฟังเฮ้ยมีอัพก่อด้วยคิงเฮ้ยยาเฮ้ยกระเป๋าโอ้อักโอ้
มึงวิวัฒ
my god โอ้อักโคตรเยอะ
ไอวอ ไอวอ
เฮ้ย
คนคนคน ข้างหน้าข้างหน้า
เราจะมารีวิวเพื่อนอักกันเลยนะโอ้ก็แรงมากเลยนะแต่ก็ดีด
มันอยู่ตรงไหน
นี่
ตายเหรอ
ลูกซองดีกว่า
อ้าวสามกูยิงปืน ระเบิด
แม่ เฮ้ยระวังเพื่อนนะเว้ยระวังเพื่อนมา
เพื่อน ไม่เห็น
มาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงอ้าวไอ้ขิงโอ้โหเสียงไอ้ขิง
ไหน แล้วกูมึงโอ
บอท้อะไรวะ
อุตส่าห์วิ่งมา
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงไง อยู่ไหนเอ้ย
ทำไมกูเก็บกระสุนปืนไม่ได้เอาเก็บได้
เฮ้ยกอซ่า
ไอวอลคนละก้อนเนี่ย
กูมีกอซ่ากอริลล่า
ไอวอลไอวอล
มีทุกปืนอะ สายฟรีมีทุกปืน อะไรไม่ได้เฮ้ยสโคปสองเลย
กูอยากให้สโคปสองกูขอกูขอ
เก็บเสียงเอาไหม
อ๋อ
ของแต่ง เอ็ม สี่ ก็มี
มึงเอาไอวอลไหมน่ะ
เอามา
เก็บไปเลยน่ะ
เอาไปเนี่ยขาตั้งก็มี
ตั้ง
เอาไปเอาให้หมดเอาไปให้หมด
เก็บมาเก็บมาให้หมด ยังได้ magazine เลย
เฮ้ยเราต้องการเออยานะครับน้องยาเราไม่มี End of Oh my
ที่หนึ่งนะเอ้ย airdrop อ่ะ ขอกอสี่
god
เอ็ม เจ็ดเก้า
ไม่ snipe
ไม่ไม่อยากได้สไนโอ้เอ่อ เอส วี ดี
เอดีแรงนะไม่ไม่เลยเหรอ
ก็แรงอยู่ไม่เล่นหรอก อากาศกันเบื่อ
ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร กูไม่รู้
เฮ้ย ตอนนี้เราเห็นศัตรูอยู่ข้างหน้ามันเป็นรถ
เจอคนละ มึงมีเก็บเสียงไหม
หนึ่งคันไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือไม่เราก็ยิงไปหนึ่งนัด
อะไรของมึงอ่ะ
เป็นอะไรมึง
มันคืออะไรวะ
มันคือรถไง
ใครขับรถมา
คือมอไซค์
คำถามมันคือใครขับรถมาตรงนั้นน่ะเอ้ยเหรอ
ไม่รู้กูวิ่งไปแล้วเนี่ย
คือเรือนะ
กูตกใจหมดกูนึกว่าอะไร
เก็บยาเอ้า กระเป๋าเต็มนะครับน้องคิงเก็บยาไปดิ
ยาอะไร
ยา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 
ยาว กระเป๋ากูเต็มเหมือนกันบาสเลย
ฮะ
กระเป๋ากูเต็ม
กระเป๋ากูลองเวลสองไง
กูเก็บยาได้เมื่อกี้แต่กระเป๋ากูเต็มละ
ต้องการกระเป๋าเวลสามเราต้องไปฆ่าคนเพื่อเอากระเป๋าเวลสามเลยครับน้องๆก็ไปกันเลยครับ
มึงฆ่าเมื่อกี้ไม่ได้เหรอกระเป๋าวิสา
เฮ้ย
มึงแต่เล่นมาไม่
กล่องเสื่อมโอ้ my god เราก็ต้องไปเก็บของนะครับน้องๆเราต้องวิ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดแล้วก็เฮ้ย
สองศพเหรอ
airdrop ข้างหลังใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆด้วยข้างหลัง
เก็บดิ
เฮ้ย
เก็บไหม
ไปเก็บเฮ้ยปืนฮิว
เป็นหิน
ปืนหินปืนหิน
มีคนทิ้งของไว้เว้ยแสดงว่ามัน
โอ้แหลกโอ้ my god โอ้
กระตุก มึงใช้มึงใช้ลูกซองอะไรบาส
ไปไปไปเก็บ airdrop ไหม เก็บ airdrop ไหม
เก็บดิ
เฮ้ยใครฟันมึงฟันเหรอ
กูฟันกูฟันกูวิ่งฟัน
เฮ้ย ตอนนี้ผมหลอนไปหมดแล้ว
มึงจะหล่อนอะไรของมึงวะ เราต้องวิ่งกลับเหรอ
แบงค์เงียบทำไมวะไอ้แบงค์ฮัลโหล
คนตายพูดไม่ได้
อะไรมึงจะพูดอะไร
คนตายพูดไม่ได้ครับ
เงียบทำไมวะฮัลโหลโอ้ my god เอ้ยเราต้องไปเก็บ
เดี๋ยวเอ้ย
airdrop เลยก่อนนะครับน้อง
บางทีอาจจะได้ไอวอลก็ได้นะ
airdrop airdrop
หัวแตกปุ๊บโปรเลย
มีอะไรเอ่ย airdrop มีอะไรเอ่ย
ยิงไม่โดนตะโกนร้องโปรเลย
เอสวีดี แล้วแล้วก็กอสีด้วยมีกอสีด้วย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปกันเลย
มึงได้ปืนฮิวมาไหม
มาดิยี่สิบสี่นัด
เอามายิงกูดิ
ไหนแบงค์อยู่ไหนแบงค์กูจะกูจะยิงให้แบงค์
ยิงแล้วนอกวง
อ้าวกู mark ไว้นี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยไอวอลแล้วก็ชิปโอ้ตอนนี้ผมเจอชิปโคตรเยอะเลยนะครับน้องๆเฮ้ยยา
มันหาง่ายขนาดนั้นเหรอวะ
ยายา
เป๋าเต็ม
ยายายา
เก็บไหมเนี่ย
กูเก็บไม่ได้บอลเต็มตอนนี้ผมก็มีชิปเออประมาณห้าอันแล้วนะผมชิปฟ้านะ เฮ้ย
คนอีกเหรอ
ไม่มีอะไร
อ่ะ แต่เล่นมาไม่ได้ยิงเลยสักคนอ่ะ
อืมอืม
เจอบอท
บอทอะไรของมึง
บอท
มัน
เฮ้ยคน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 
มันลุกนั่ง
คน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 เดี๋ยวเราจะละ
คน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  ยิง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  ยิง
โดน
เฮ้ยเข้าหัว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 
ล้มล้มล้มแล้วล้มแล้ว
โอเค
เขาชาร์จเขาชาร์จ
กูจะตายกูโดนหัวเหมือนกัน มียาอยู่ อะไร
ไหนวะไหนวะเฮ้ยมันอยู่ในวอ
อยู่ตรงนั้นอยู่ในอว
แมนอยู่เอ้า
เอาแตก
มาดิ
ลงไปชูไปเนี่ย
โอ้โหมึงอยู่ทำไมไกลยังวะเฮ้ยมันลงมาแล้ว
หัวหาย
จังหวะนี้ทันไหมเอ่ย ไหนวะโอเค
เฉยๆคิดว่าไม่ทันหรอกมัน
สอง
หนีหนีหนีสามตัว
เจาะอยู่แล้วล่ะ กลัวเลย
ลัด
มาเป็นช้าแล้วเนี่ย มันจะตายแล้วมันจะตาย
ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ ตุ้มตุ้มกระทะโอ้ my god โอ้คิงสวย
ตีซ้อนตีซ้อน
คิงกู กูก่อนกูก่อน กูก่อนมันล้มแล้วมันล้มตายวอตายวอตายวอ
ไม่มีใช้เมื่อกี้น่ะมันมีตัวตีซ้อนไอ้ ร้อยแล้ว
อ้าว อ้าวกูโดน
อ้าวตาย
เออกูโดน
ซ้อน
มันอยู่ไหน
ข้างหน้ามึงข้างหลังด้วย
เออ
มีตีซ้อนหรือว่ามันตีเดียวกันวะ ไม่นะน่าจะไม่ตี
โอ้โหมึงเยอะเกินบางทีอ่ะโอ้โห my god
กูยังไม่ได้ฆ่าเลยสักตัว
หน้าหน้าหน้า หน้า
โอ้บอกโคตรเยอะเลยครับน้องๆสามสิบแปดเลยนะ
กูบวกแปด
บวกสามสามว่ะโหดชิบหายเลยแจ็คพอต
อะไร damage
ก็ อี พี นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะน้องๆก็บอกมาเออประมาณสามสิบแปดใช่ไหมได้สามสิบแปดนะน้องๆก็
เออ
ไอ้แม่งก็ตายตั้งแต่ต้นเกมแล้วโอ้สื่อถึงความกระโปงมากเลยนะก็เลยได้รีวิวปืนอักแล้วก็ปืนลูกซองไฟนะน้องๆโอ้เออแล้วก็ได้อะไร
ไม่รู้ว่าจะรีบทำไมเพราะเน็ตมัน
ได้โดนยิงตาย
ใช่โดนลุมด้วยสองตี้เลย
แจ๋วแล้วก็กระตุกแล้วก็โดนยิงหัวแล้วก็ <laughs> มันโดนโคตรเยอะเลยครับน้อง
กูโดนยิงหัวเหมือนกันเลย
ก็ อีพีนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยผมก็บ๊ายบายครับ